สวัสดีครับท่านผู้ชมผมหวาย LAB 13 ครับ วันนี้ผมมาเสนอเกี่ยวกับมะละกอต่อกิ่งนะครับ เป็นสายพันธุ์ของมะละกอเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ แล้วนำมาต่อกิ่ง โดยต่อพื้นบ้านนะครับสำหรับต้นที่ตรงหน้าท่านนี่ก็อายุอยู่ประมาณหกเดือนกว่าๆนะครับมะละกอแขกนวลนะครับ เหมาะสำหรับเป็นมะละกอตำมากๆเลยนะครับ เนื่องจากที่จะมีความกรอบ แล้วก็เนื้อของเขาจะอุ้มน้ำปลาร้าอุ้มอุ้มน้ำส้มตำนะครับ เครื่องปรุงต่างๆทำให้เป็นที่นิยมในการตำส้มตำของแม่ค้านะครับ จะเหนือกับมะละกอพันธุ์แขกดำนะครับต้นนี้ก็อยู่ที่มันหกเดือนกว่าๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถ่ายให้ดูคอข้างบนก็จะเริ่มติดแล้วนะครับ เริ่มที่จะออกเยอะแล้วนะครับสำหรับตอข้างล่างนี้นะครับ เขาจะต่อต่อกิ่งเป็นตอพื้นบ้านนะครับมา เขาบอกว่าจะทำให้ต้นแข็งแรงนะครับสำหรับตัวผมนะครับ ที่ได้ลองดูนะครับ ผมคิดว่าไม่จริงนะครับ ใช้เม็ดใช้เมล็ดเพาะหรือว่าใช้กิ่งตอนหรือเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเลย ก็จะดีกว่านะครับ ต้นที่สมบูรณ์ของเขาก็คือ ถ้ามีส่วนของตัวนี้นะครับ ที่ของเขาติดนะครับ จะทำให้เจริญเติบโตเท่าๆกับเพาะเมล็ดหรือตอนกิ่งนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลย ส่วนผมได้ซื้อมาอยู่ประมาณสิบต้นนะครับ รอดอยู่ประมาณสามต้นอีกเจ็ดต้นตายนะครับไม่อยากให้ท่านผู้ชมเสียเงินเปล่านะครับ เนื่องจากมีราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงนะครับสำหรับตอพื้นบ้านนะครับ ตอพื้นบ้านตอนนี้ก็ เขาบอกว่าได้ต่อมาจากตอพื้นบ้านนี่แหละครับ คือผมตัดต้นยอดของเขาออก แล้วก็เอาตอต้นนี้ไว้นะครับ ใช้ตอต้นนี้ไว้ อายุระหว่างต้นนี้กับต้นนี้นะครับ ห่างกันไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือนนะครับ ไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือน พอได้ตัดตัดยอดของเขานะครับ มาเพาะชำแล้วก็เหลือตอที่เขาบอกว่าเป็นตอพื้นบ้าน เนื่องจากผมทำแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ผมจึงอยากรู้ว่าตอพื้นบ้านที่มาใช้เนี่ย เป็นตอแบบไหน ความสมบูรณ์ในการหาอาหารจากขนาดไหนนะครับ จากที่ได้ลองดูนะครับ ทั้งที่มีการห่มดิน มีการดูแลรักษานะครับ เทียบเท่ากับต้นนี้นะครับ เทียบเท่ากันเลย การเจริญเติบโตนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ไม่ได้มีความหากินเก่งของตอที่เขาเอามาเสียบนะครับ จึงไม่จำเป็นต้องจะต้องซื้อแพงนะครับ สำหรับการดูแลรักษานะครับมะละกอก็หาอะไรห่มดินไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษหญ้า เศษฟาง เอามาห่มดินให้หนาๆเลยนะครับ มีการรดน้ำอย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งสักประมาณสองครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็อยู่ประมาณสักสิบลิตรนะครับ แล้วช่วงสำคัญเลยนะครับ ช่วงที่เขามีการแตกคอก็คือเขาเริ่มหาอาหารกินได้หลังจากอายุหกเดือนกว่าๆไปแล้ว เขาจะเริ่มแตกตรงนี้นะครับ พอเขาเริ่มแตกเสร็จปุ๊บถ้าเขาไม่มีอาหารนะครับ เขาหนึ่งเขาอาจจะสลัดลูกนะครับ สองลูกอาจจะไม่สมบูรณ์ เราจึงใส่ในตระกูลขี้วัวนะครับสำหรับตัวผม ผมจะใช้ขี้วัวเป็นตัวใส่อ้อมทรงพุ่มนะครับ อยู่ประมาณสักห้ากิโลนะครับ ต่อหนึ่งเดือน แล้วก็รดน้ำนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ว่าหลังจากนี้ไป เขาจะติดได้ขนาดไหนนะครับ ต้นนี้ก็คือใจจริงผมอยากให้ ลูกของเขานะครับ ติดพื้นนะครับ แต่ก็ไม่มีความสามารถที่จะทำได้นะครับ ก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบสิบห้าเซนนะครับ ถึงจะได้ติดพื้น นี่นะครับ ต่อไปนี้นะครับ อยากแชร์ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เกี่ยวกับพวกมะละกอที่ต่อยอดนะครับ ก็คือผมว่ามันไม่จำเป็นเลยครับ ใช้เม็ดพันธุ์ใช้การตอนหรือซื้อแบบพอเลี้ยงเนื้อเยื่อมาเลยจะดีกว่านะครับ ในสามแบบนี้ดีกว่าที่เราจะมาต่อกิ่งนะครับสำหรับผมไหว LAB 13 นะครับ อยากให้ข้อมูลดีๆเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมไหว LAB 13 ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ